มาประชัน cover กันแล้วครับคราวนี้ครับผู้ที่เราเชิญมาคือคุณโป๊งเหน่งกับคุณดาวบอกแล้วว่าศักดิ์ศรีพอๆกัน
ก็รู้สึกดีใจเพราะไม่ได้เจอกับพี่โป๊งเหน่งโอ้
ในเรื่องการปะทะเรื่องเพลงเนี่ยเราความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ใช่ครับไม่ได้เจอนานและไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันไง หลังจากที่เอ่อเราไม่ได้มาเจอกันวันนี้ ก็ดีใจครับ
ผัดแป้งแต่งตัวหวีหัวเตรียมเล่นลิเก
ที่มา cover เพลงสังทองสีใสลิเกไร้แฟน คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม นำมาทำใหม่ทำดนตรีใหม่เป็นการร้องที่เป็นส่วนมากจะเป็นการร้องในแนวของตัวเองซึ่งไม่ได้ยึดแนวของสังทองเป็นหลัก ผมว่าผมให้เต็มร้อยเลยสำหรับการ cover ครั้งนี้
หา แฟนแสนยากคนรักผมไม่เคยมี ขาดคู่เคียงมอนต้องนอนทอดถอนหรือดี
ผมเห็นโชว์ของพี่โป๊งเหน่งแล้วผมดูแล้ว ได้ตรงขนนก
แต่ว่ากูก็ร้องไม่ดีเลยว่ากัน
แค่เห็นขนนกก็ขนลุกแล้วฮะ เพราะว่าเสียงพี่โป๊งเหน่งนี้คือเป็นอมตุ
อมตะ
อมตะ แล้วก็เป็นอะไรที่ชัดเจนแหบเสน่ห์นิดๆนี่
โอ้โหมันเป็นอะไรที่ เพิ่งได้ฟังเนี่ยอะไรสิ่งอะไรที่มันดีกว่าเก่า ในการ cover ครั้งนี้ครับ
ไม่ให้ไล่น้อง จะหัดให้น้องรำร้องลิเกคู่กัน
เหมือนคนน้ำตาลตกอ่ะ ต้องโดบน้ำตาลหน่อยจะมีพลังมากขึ้น
ทีแรกผมก็จะโดบแหละครับ
ครับ
ผมไปสืบไอ้ดามาขโมยยาผมไปฮะมันรู้ว่าผมเป็นเบาหวาน
ครับ
จะมีสาวใดสาวใหญ่เห็นใจลิเก ไม่รวยไม่เก สงสารลิเกเถิดน้อง
การถ่ายทอดอารมณ์การแต่ละท่อนของเพลงแต่ละอะไรเขาเข้าพระเข้านางมีเกี้ยวมีอะไรในรายละเอียด detail ของในในเนื้อเพลงกับ บุคลิกท่าทางของเขาเนี่ยเป็นไปตามนั้นหมดเลยคีย์คีย์มันต่ำ
แต่หนูกลับชอบนะ
ทำไมฮะ
หนูกลับชอบเพราะว่าเพลงที่แบบคีย์ต่ำๆแล้วก็ เพลงที่เป็นช้าๆเนี่ยพี่พวกเนี่ยเขาจะทำดี
อ๋อเหรอ
เพราะเขาเป็นคนต่ำช้าเพราะเขาเป็นคนต่ำช้าเขาจะร้อง
ต่ำไม่ทันคนอื่น
โบราณบอกว่าเวลาโสดโสด นั้นคือราปันประเสริฐ
ค่อนข้างจะว้าวแล้วก็ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตา เพราะว่าพี่ดาวเอามาทำในแบบของพี่ดาวเลย จริง ๆ แทบจะเอาเพลงมาแล้วก็ร้องในแบบเวอร์ชันของเขาเลยนะครับเราก็รู้สึกเอ่อรู้สึกสนุกแล้วก็มันมากๆ เขาเอามาทำไปแนวเพื่อชีวิตผสมร็อก แล้วก็มีกลิ่นของพาราตะนะฮะเราขนาดเราฟังนะปกติเพลงมันสนุกอยู่แล้วนะครับโยกโยกๆพอฟังวันนี้มันโคตรจะมันเลยครับ
สบายดีคืนนี้ฉันโสดโสดแล้วไงเชิญแซวไม่โกรธสบายดีคืนนี้ฉันโสดไม่งอใครเต็มใจที่สุดศักดิ์ศรีคนโสด
การโชว์ของคุณดาวนะครับเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ที่ตอนซ้อมเนี่ยผมมองแล้วอุ๊ยไม่เท่าไหร่นะฮะโอ้เวลาเอาจริงพลังเขาเยอะมาก เหลือไงเพราะว่าช่วงนี้เมียท้องพลังไม่ได้ใช้เลย
ก็ไม่รู้จะติอะไรเลยเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> พูดเล่นล้อเล่นหยอกป๋าคือไม่รู้จะติอะไรเลยคือ มันกลายเป็นเพลงของดาว
ดาวเนี่ยหมัดน็อกเต็มไปหมดเลย จนหลาย ๆ หมัดเนี่ยมันพลาดไปโดนคางตัวเอง
โดนสวน
การโชว์ของผมวันนี้ขอโทษอลังนครปฐมมาก
เขาเรียกอลังการ ไปให้ถึงที่เติมน้ำมันหน่อยแหมแค่นครปฐม
ศักดิ์ศรีคน โสด เหนื่อย